สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ดาราก็ไม่ทน ฟ้องมาฟ้องกลับแน่ เพชร กรุณพล เดือด ฟ้องกลับหมด ทั้งเจ้าหน้าที่ คนแจ้ง ถ้าหมายมาถึงลั่น รับคำขอโทษเป็นออกจากราชการติดคุก ฟาด จะใช้กฎหมายปิดปาก คิดว่ากลัวหรือไง ด้านรัศมีแขสุดทน ฟาดกลับเขียนจากใจ เราทุกคนมีสิทธิ์พูดและแสดงความคิดเห็นได้ หลังสนธิยาจี้ตรวจสอบดารา call out กว่า 20 ราย แซะรัฐบาลเรื่องแก้ไขโควิด จากกรณีที่นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES ได้ออกมาเตือนเหล่าดารานักแสดง รวมถึงคนดัง ถึงการใช้โซเชียลมีเดียโจมตีรัฐบาล ปล่อยเฟคนิวส์ต่อมานายสนธิญา สวัสดี ที่ปรึกษากรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน นำหลักฐานเป็นรายชื่อดารา นักร้อง และผู้มีชื่อเสียงกว่า 20 ราย พร้อมหนังสือเข้ายื่นถึงพลตำรวจโท ภัคพงศ์ พงเพตา ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เพื่อให้ตั้งคณะกรรมการติดตามกำกับดูแลตรวจสอบ กรณีดารานักร้องและผู้มีชื่อเสียงออกมาแสดงความคิดเห็นหรือ call out การบริหารงานของรัฐบาล เกี่ยวกับสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19 โดยมองว่าไม่เป็นความจริง อาจเข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์ พรกฉุกเฉิน พรบโรคติดต่อนายสนธิยากล่าวว่า วัตถุประสงค์เดินทางเข้ายื่นหนังสือในครั้งนี้ ไม่ได้มีเจตนาแจ้งความร้องทุกข์ หรือดำเนินคดีกับบุคคลใด แต่ต้องการให้ตำรวจพิจารณาตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ ถึงการออกมาแสดงความคิดเห็นของเหล่าดารานักร้อง และผู้มีชื่อเสียงจำนวนมาก โดยพบว่าในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา ไม่ตรงกับความเป็นจริง ประชาชนอาจได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง จึงวิงวอน ให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลตักเตือนและตรวจสอบพฤติกรรมดังกล่าว เพื่อให้เกิดข้อเท็จจริงในสังคม ทั้งนี้การแสดงความคิดเห็นเป็นสิทธิของทุกคน แต่ต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายความถูกต้อง และคำนึงถึงความเป็นจริงด้วย ผมกำลังเรียกร้องให้การแสดงความคิดเห็นต่างๆ เป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติประชาชนและรัฐบาล ในลักษณะสร้างสรรค์ ไม่ไปละเมิดสิทธิ ไม่ผิดกฎหมาย ซึ่งคุณสามารถทำได้ ผมย้ำอีกครั้งว่าทุกคนในประเทศนี้สามารถแสดงความคิดเห็นต่างๆได้หมดเลย ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน ขณะเดียวกัน ถ้าคุณแสดงความคิดเห็นที่รุกล้ำละเมิดสิทธิของบุคคลอื่น ก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเช่นกัน ผมไม่ได้มาฟ้อง ไม่ได้มาร้อง ไม่ได้มาแจ้งความ แต่มาเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยเฉพาะนครบาล โปรดช่วยพิจารณาการโพสต์เหล่านี้ แต่ถ้ายังมีการกระทำอีกหลังจากนี้ผมจะขออนุญาต ใช้กระบวนการทางด้านกฎหมาย เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อดีตผู้สมัครพลังประชารัฐกล่าวนายสนธิยากล่าวต่อว่าสำหรับการติดตามความคืบหน้านั้นไม่ได้กำหนดว่ามีเส้นตายภายในกี่วัน ตนจะดูไปเรื่อยๆ ว่าภายในอาทิตย์นี้ได้ยื่นไปแล้ว และตำรวจได้ดำเนินการไปแล้ว จะยังมีการโพสต์ในลักษณะนี้หรือไม่ ตนไม่ต้องการให้มีความยุ่งยาก สับสนวุ่นวาย เพียงแต่ต้องการให้มีความรัก ความสามัคคีต่อกัน เอาข้อมูลจริงมาเปิดเผยมาเสนอต่อสื่อเท่านั้น เพื่อการแก้ไขปัญหาระดับชาติ ระดับประเทศ จะไม่มีปัญหาทับซ้อนมากขึ้น ซึ่งต่อมาคุณเพชรกรุณพลหนึ่งในนักแสดง ที่มีรายชื่อได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมภาพของนายสนธิยาพร้อมระบุว่า หมายมาเมื่อไหร่ ฟ้องกลับทั้งเจ้าหน้าที่ ทั้งคนแจ้งนะจ๊ะ รับคำขอโทษเป็นออกจากราชการ หรือติดคุกนะจ๊ะ จะใช้กฎหมายปิดปากคิดว่ากลัวหรือไง #พนงรจตกม #พนตรจรกม ซึ่งล่าสุดคุณรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น ดารานักแสดงมากความสามารถได้ออกเขียนผ่านอินสตาแกรมรัศมีแขว่าเราทุกคนมีสิทธิ์พูดและแสดงความคิดเห็น ถ้าไม่เช่นนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เรามีอยู่ ทำอยู่ และการจัดการอยู่นั้นมันโอเคไหม เช่นเดียวกัน เราทุกคนมีหน้าที่รับฟังในทุกๆเรื่อง แล้วยิ่งเรื่องนั้นเป็นความคิดเห็นที่คนเห็นพ้องและคิดตรงกันเยอะๆและมากมากขึ้น มากขึ้นทุกวัน ยิ่งแสดงให้เห็นว่าเรื่องนั้นจะต้องสำคัญมากๆ แล้วหน้าที่ในการรับฟัง ได้ยินเสียงเหล่านี้ไหม มีคำตอบให้คำถามที่เขาถามกันไหม มีเหตุผลที่จะมาย้อนแย้งได้ไหมว่าสิ่งที่พวกเขาตะโกนกันออกมา มันไม่จริง แล้วถ้าเสียงเหล่านั้นที่พูดมาคือความจริงควรทำอย่างไร เพราะถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสียงนี้ก็จะดังต่อไป และดังขึ้นเรื่อยๆ เพราะทุกคำถามทุกคำพูดและความคิดเห็นต้องมีคำตอบเสมอ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ดาราประชาธิปไตยทุกคนสู้ไปกับพี่เพชรสิครับ มันถึงเวลาของคุณแล้วสู้ๆครับ พวกคุณจงพึงสังวรไว้บ้าง ว่าเงินเดือนที่พวกคุณได้ใช้เลี้ยงครอบครัว มันคือหยาดเหงื่อแรงกายจากประชาชนที่เขาเสียภาษีให้พวกคุณ พวกคุณน่าจะมีสามัญสำนึกให้มากกว่านี้ ตอนนี้สงสารพี่น้องคนไทยหนักมาก เกิดมาจะ40แล้ว ยังไม่เคยเห็นอะไรที่แย่ขนาดนี้มาก่อนเลย เป็นยุคกาลียุคที่แท้จริง ดูจากหลายๆคนที่โดนแล้วกลับเสียงดังมากกว่าเดิม เผด็จการมันคงคิดผิด คงคิดว่าเขาจะเงียบ จะยอม จะก้มหัวให้อย่างราบคาบละสิ เลิศฟาดมันครับ ทีมพี่เพชรครับ ส่วนรัฐมนตรี DES วิจารณ์อะไรไม่ได้เลยหรืออย่างไร มันมีอะไรให้อวยวะ ควรจะฟ้องกลับครับ ดาราทุกๆคนเลย ฟ้องหมิ่นประมาทด้วยนะ ทำให้เสียชื่อเสียง อาจมีผลทำเสียงานเสียรายได้ ประชาชนคนธรรมดาอย่างเรา เจอไอ้พวกมียศตำแหน่งกดขี่ ใช้อำนาจรังแกเสมอมา เราจะอยู่ข้างคุณครับคุณเพชร ทีมดารา call out จัดไป อย่าให้พวกมันมีที่ยืนบนแผ่นดินไทย เอาให้มันจมดินไปเลย ไอ้พวกข้าราชการหนักแผ่นดิน รัฐบาลฆาตกร อย่าให้คนแบบนี้ใช้อำนาจเหนือความถูกต้อง จะกดหัวประชาชน ไม่ให้มีปากมีเสียงแบบนี้ไม่ได้นะคะ แบบนี้แหละค่ะ ที่สังคมต้องการ เป็นกำลังใจให้นะคะคุณเพชร เอามันเลยครับ ได้เวลาที่พวกเราต้องลุกขึ้นมาสู้ เพื่อตัวพวกเราเอง รวมพลังกันครับ จัดไปครับ เอาให้สุด อย่าไปให้ค่าครับ แค่พี่เขาอยากออกสื่อเท่านั้นแหละ กลัวสมัยหน้าไม่ได้ลงสมัครต้องทำงานให้นายเห็นสักหน่อย แต่ยิ่งทำ เจ้านายก็ยิ่งจะโดนด่าซะอย่างนั้น รัฐบาลยอมรับความจริงไม่ได้ ว่าบริหารโควิดเศรษฐกิจล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง สิ่งเดียวที่บริหารได้ดีคือข่มขู่เอาผิดประชาชนเจ้าของภาษี ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด และผู้จัดการออนไลน์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ